ชาวบ้านจัดผ้าป่ากลองยาวถวายไอ้ไข่ ฮือฮามีรอยเท้าเด็กเชื่อเป็นของไอ้ไข่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ กระแสไอ้ไข่นี่ fever จริงๆนะคะ แม้จะเกิดกระแสดราม่านะคะ แต่ว่าความศรัทธาของประชาชนก็ยังไม่เสื่อมคลายนะคะ ที่วัดตะเวทในนะคะ หรือวัดป่าปลานะคะ หมู่ที่สี่ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ชาวบ้านนะคะ ได้จัดขบวนกองยาวพร้อมทั้งผ้าป่านะคะ เพื่อแห่มายังวัดตะเวทในนะคะ เพื่อถวายแก่ไอ้ไข่นะคะ หลังจากที่ชาวบ้านได้รับโชคจากไอ้ไข่นะคะ รวยกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ รวยยกหมู่บ้านเลยว่าอย่างนั้นนะคะ จึงได้ร่วมใจกันนะคะ ตั้งกองผ้าป่านะคะ เพื่อมาร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนกับทางวัดนะคะ โดยได้จัดตั้งขบวนแห่ตั้งแต่บริเวณหน้าวัด โดยได้มีขบวนกลองยาวพร้อมทั้งนางรำนะคะ ร่วมขบวนอย่างสนุกสนาน ครื้นเครงเลยนะคะ และเมื่อขบวนผ้าป่ามาถึงบริเวณศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นที่ตั้งของไอ้ไข่นะคะ ชาวบ้านก็ได้ร่วมใจกันแห่กองผ้าป่าและก็รำวงกลองยาวรอบไอ้ไข่สามรอบนะคะ สร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากนะคะ นางบรรเจิดจาดสแมนะคะ อายุห้าสิบหกปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบสามหมู่ห้าหมู่สี่ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรงนะคะ จังหวัดสุโขทัยเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่ผลสลากกินแบ่งจะออกนะคะ ได้มาร่วมแห่ไอ้ไข่นะคะ แล้วก็นำเลขหางประทัดไอ้ไข่คือศูนย์แปดสามแล้วก็เจ็ดเก้าไปเสี่ยงโชคปรากฏว่า ถูกหวยได้เงินกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ โชคดีจริงๆ แต่ที่น่าแปลกขณะที่กลองยาวกำลังนั่งซ้อมเพลงอยู่ใต้ถุนศาลาการประเรียนก่อนที่จะถึงเวลาแห่ และได้มีชาวบ้านมานั่งดูกว่าสิบคนนะคะ แต่ที่น่าแปลกใจคือหนึ่งในนั้นได้นั่งดูการซ้อมกลองยาวอยู่ ปรากฏว่ากางเกงที่สวมใส่ มีรอยเท้าเด็กติดเปื้อนอยู่นะคะ จากการสอบถามนะคะ คนที่มีรอยเท้าเด็กเปื้อนกางเกงนี่ชื่อนางสาวสุรีพรบริบูรณ์นะคะ อายุสามสิบสามปีอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสี่ หมู่สี่ ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้โชว์รอยเท้าเด็กที่เปื้อนดินบนขากางเกงนะคะ ให้ดูนะคะ ปรากฏว่ามีรอยเท้าเด็กติดอยู่จริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นรอยเท้าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นางสุริพรกล่าวว่าช่วงเช้าที่มาทำมาที่วัดนะคะกางเกงก็สะอาดปกตินะคะ จากนั้นได้มานั่งดูเขาซ้อมกลองยาว จน ป้า ข้างๆมาบอกว่ากางเกงตนเปื้อนรอยเท้าเด็ก ซึ่งสร้างความแปลกใจให้ตนเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าบริเวณที่ตนอยู่ไม่ได้มีเด็กเลยนะคะไม่มีเด็กนั่งอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งชาวบ้านได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นรอยเท้าของไอ้ไข่นะคะ ทำให้ตนแปลกใจแล้วก็รู้สึกขนลุกเป็นอย่างมากนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ไม่รู้รอยเท้านี้มาจากไหนนะคะ มันก็น่าอัศจรรย์นะคะแต่ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ก็ไปได้นะคะ ที่วัดตะเวทในนะคะหรือวัดป่าปลานะคะหมู่สี่ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะคะตอนนี้ไอ้ไข่ มีหลายๆวัดแล้วนะคะ แต่บางวัดพอเกิดกระแสดราม่าเรื่องลิขสิทธิ์ไอ้ไข่บางวัดก็เก็บไอ้ไข่ไปแล้วนะคะแต่ที่วัดตะเวทในนะคะยังอยู่นะคะท่านสามารถไปขอโชคขอลาภได้นะคะ สวัสดีค่ะ